สวัสดีครับ หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับผม วิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับวันนี้ เมื่อตอนเช้านะครับผมก็ได้มีโอกาส ต้อนรับพ่อควรนะครับ พ่อลุง มาเอากิ่งผักหวานไปทำพันธุ์นะครับผม ก็ มีน้องๆนะครับ อยากจะชมคลองบริเวณ รอบๆสวนที่บ้านผมนะครับผมก็เลย อยากจะพาทุกท่านนะครับไปไปดูไปชมคลองนะครับ คลองบางหมานนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับผม ก็เมื่อวานซืนน้ำป่าตกมานะครับน้ำป่าไหลมาไม่ใช่ตกมานะครับผมพูดผิด ก็ทำให้ มันพัดพานะครับ เศษกิ่งไม้อะไรต่างๆนะครับลงมาด้านล่างนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปดูความสวยงามกันนะครับผมจะพาเดินจากด้านล่างนะครับขึ้นไปที่หน้าฝายที่หน้าบ้านผมนะครับผม ก็ ขอบคุณหลายๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม รายการของเราก็เป็นรายการวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การ ใช้ชีวิตในสวน นะครับในป่าในเขา นะครับก็มีผู้ติดตามเพิ่มเติมเนี่ยผมรู้สึก สุดยอดมากเลยนะครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้ำในคลองที่บ้านผม จะสวยขนาดไหนครับผม มี น้องๆนะครับน้องแนนนะครับก็อา ตัดปาล์มอยู่ด้วยนะครับด้านบนก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับผม เดินจากด้านล่างเลยบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็น บริเวณ ที่เมื่อก่อนนี่ลึกมากนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ยังลึกอยู่นะครับเพราะว่ามีต้นต้นอโศกเนี่ยครับดอกจะสวยมากนะครับในช่วงที่มันออกดอก นะครับ เนี่ยครับต้นไม้ที่รักษากักเก็บน้ำนะครับไว้ นะครับ ได้ดีมากเลยนะครับต้นอโศก บริเวณตรงนี้นะครับ อาจจะได้ยินเสียงแทรกนิดนึงนะครับน้องๆเขากำลังตัดปาล์มกันอยู่นะครับผม เนี่ยนะครับร่มรื่นนะครับร่มรื่น อันนี้คลองบางหมานนะครับ ก็เป็น เอ่อคลองอีกสายหนึ่งนะครับที่ ไหลไปรวมกันที่ คลองเขาศกนะครับ จากนั้นก็ จะไปไหลรวมกันที่คลองพุมดวง ก็จะไปสิ้นสุดที่คลองตาปีไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ โอ้ตรงนี้ลึกฮะ ตรงนี้โคลนลึก ครับก็ มี น้องๆ เอฟ ซี นะครับ บางคนเขาอยากได้ต้นอโศกไปปลูกนะครับ นี่นะครับนี่ หล่นนะครับลูกมันหล่นลงมาเยอะมากเลยนะครับเยอะมาก นี่ก็ ใครที่อยากได้ก็มาเอาพันธุ์ได้นะครับไปปลูกแถวริมริมคลองครับ จะรักษา ป้องกันตลิ่งไม่ให้พังนะครับผม ลูกมันหล่นเยอะมาก นะครับด้านบนด้านบนนะครับผม นี่มือปืนมือปืน นี่นะครับลักษณะของลูกอโศกนะครับนี่ นี่นะครับ เอาไปปลูกไว้ริมริมคลองมันก็จะงอกนะครับผมนี่เยอะๆนะครับ ใครที่ต้องการก็สามารถที่จะ ขอพันธุ์ได้นะครับ เรายินดี นี่รากไม้นะครับความสมบูรณ์อันนี้น้ำมันก็ กำลังสวยนะครับแต่ว่า ให้ดีกว่านี้นะครับก็ มันต้องใสกว่านี้นะครับนี่ฝนเพิ่งตกลงมา มันสวนยางของพี่หลวงนะครับ มีมะนาวอะไรด้วย สังเกตนะครับความเจริญเติบโต ความสมบูรณ์นะครับนี่ผม เพิ่งจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ ไข่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นหอยโข่ง มันไม่ใช่ครับ มีการเลี้ยงผึ้ง ด้วยนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศริมคลอง ข้างบนก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับน้องๆก็ทำงานกันอยู่ น้ำลึกนะครับ ระดับหัวเข่า นี่ต้นอโศกนะครับ นี่ถ้าให้ดีก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะครับน้ำจะได้โล่ง ป้องกันตลิ่งพังแล้วก็ กักเก็บน้ำนะครับ ปาล์ม น้องๆก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับทลายปาล์ม เมื่อก่อนแถวๆนี้ ผักกูดเยอะนะครับ ผักกูดเยอะมากนะให้ ให้ดูใต้ต้นอโศกนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับผม นี่นะครับหินอะไรสวยๆ ครับ <coughs> ถ้าเป็นช่วงที่ ต้นอโศกนะครับ เขาออกดอกจะสวยงามมากเลยนะครับดอกจะออกสีส้มๆนะครับส้มๆนี่เมื่อก่อนบริเวณนี้ผมก็ จะเอาพวกแหพวกอะไรนะครับมา ดักปลาไว้กินนะครับเมื่อสมัยก่อนแต่ช่วงหลังนี่ไม่ค่อยมีเวลาได้ ทำตรงนั้นนะครับก็เลยปล่อย ปลาให้มันได้ขยายพันธุ์ นะครับ ลื่นฮะลื่น ผัก ผักกูดนะครับน้ำพาไปเยอะแล้วแสดงว่า น้ำสวยนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับก็ผมคิดว่าคงจะหลังโควิดนั่นแหละครับ ช่วงนี้ ต่างคนก็ต่างดูแลสุขภาพตัวเองกันนะครับผม ถ้าเราช่วยกันรักษานะครับ ความสะอาดไม่ทิ้งขยะลงคลองนะครับ มันก็จะ น่าดูอย่างนี้นะครับ คลอง กินหญ้าแล้ว ครับมือปืนผม จะลงนะครับ ลงลงไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดู นะครับกว่าจะถึงฝายผมตรงนี้เป็นเป็นสวนของของน้องนะครับ ที่บ้านคุณพ่อนะครับ ก็แบ่งสัดส่วนกัน ด้านขวาก็จะเป็นสวนปาล์ม นะครับนี่นี่ตรงนี้นะครับ เนี่ยจะขึ้นไปที่ฝาย ของอบจนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ กับบ้านตาเล็กกับบ้านตาเพชร นะครับ อาจจะ มีเสียงน้ำนะครับ ใส่รองเท้าบูทมันก็เลยดังนะครับ ความสวยงาม เด็กๆจะมาเล่นน้ำนะครับ ลูกหลานเนาะ เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ สองข้างคลอง พยายามตกแต่งเพื่อที่จะ ให้ลูกหลานนะครับ ได้เล่นกัน แบบ มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับผม สวนปาล์ม น้ำใส เห็นไหมครับ ใสจริงๆครับ <coughs> ไม่เห็นปลาครับ เพราะว่าน้ำมันถ้าน้ำไหลเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นตัวปลาได้นะครับ คนเด็กเด็ก แทงปาล์มน้องแนนฮะน้องแนน อาจจะไม่ชัดนะครับผม แล้วก็น้องจุนะครับเจ้าหน้าที่รพสต อนามัยสองพี่น้องรพสต สองพี่น้องนี่ไม่มีอนามัยนะครับผม ฝายนี้จะเป็นฝายของอบจนะครับ ที่สร้างมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ช่วงนั้นผมก็ มีส่วนร่วมด้วยนะครับในการก่อสร้าง งบละ ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อย ถาวรเท่าไหร่นะครับ คุณพ่อก็เลย สร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เสริมเสริมสร้างใหม่นะครับ ก็มีการซื้อปูนอะไรมาเทนะครับ น้ำใส นี่จะเป็นไผ่ไผ่ตรงไผ่ไผ่ตรง อันนี้ก็ยึดตลิ่งดีนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสวนยางนะครับผม ก็อาจจะมีพวก <coughs> ขออภัยนะครับผม ก็อาจจะมีพวก เศษขยะหรือว่าไม้อะไรต่างๆนะครับ ที่มันลอยมากับน้ำ นะครับ ก็ จะดูว่าบางทีอาจจะรกไปนิดนึง นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ดูบรรยากาศน้ำ นะครับ ว่า มันมันสวยขนาดไหนนะครับผม เห็นนะครับ อันนี้ผมเองก็บางที ก็มาขนนะครับ ไป ตกแต่งสวนที่บ้าน นะครับ เวลาเดินแล้วมันจะได้ไม่ไม่เละนะครับผมนี่ ถึงนะครับ ถึงฝาย ที่บ้านผมแล้วครับผมนี่นะครับให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ พ่อพ่อพี่ๆนะครับ ก็มีโครงการสร้าง ซ่อมสะพานข้ามคลองอยู่นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับคลอง อยากจะให้ได้ยินเสียงน้ำนะครับ วันนี้ฝนตกก็เลยมีโอกาสนะครับได้ เก็บภาพนะครับให้กับ ทุกคนได้ดูกันนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับมีผู้เพิ่มเติมมาผมภูมิใจเป็นที่สุดเลย นะครับเนี่ยนะครับใครที่อยากจะมาเล่น น้ำนะครับก็ช่วงนี้น้ำสวยมากแต่ว่าโควิดนะครับก็ต้อง ก็ต้องรอก่อนนะครับผมด้านล่างลึกนะครับ ลึกนะครับด้านล่าง ผม ลงไปดูแล้วนะครับก็ประมาณ พ้นพ้นสะดือผมเลยนะครับตรงนี้นะครับที่ถ้าหากว่าน้ำไหลมาเยอะกว่านี้นะครับจะไม่ได้ยินเสียงพูดเลยนะครับผมก็ครับเนี่ยบรรยากาศ นะครับของ ที่บ้านผมนะครับที่สวนผม นี่ครับเป็นภาพมุมสูงนะครับ อ่าฝายด้านล่างนะครับตอนนี้ผมอยู่บนสะพาน นะครับ มันจะเป็นบ้านนะครับเป็นพ่อ นี่นะครับพื้นที่ เอามาทำสะพานข้ามไป ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็น สวนของผมนะครับด้านบนด้านซ้ายที่ผมเคยได้ถ่ายคลิปไว้นะครับผม แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นสวนยางพารานะครับ ให้ดูน้ำนะครับจากที่สูง ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับการติดตามคลิปนี้ผมก็อยากจะให้ดูบรรยากาศ บ้านสวนนะครับที่ บางหมานคันทรีเขาสกเมืองกุนดีนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชม นะครับก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์ด้วยนะครับผมก็เก็บเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ จะฝ่าฟันต่อสู้ไปด้วยกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดี ครับผม ให้ดูน้ำต่อนะครับ น้ำใสไหลเย็นมีต้น กล้วยป่าด้วยนี่ผมเว้นไว้นะครับพอได้ให้กระรอกลงมากินลูกของมันนะครับ นี่นะครับน้ำ เด็กๆมาเล่นได้นะครับผม ที่บ้านเรายินดีต้อนรับเสมอครับ